สวัสดีครับ ผมนายธรรมรัตน์หลังช้าง ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลราษฎร์นิยมอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี เมื่อก่อนนี้ หมู่บ้านคลองลากค้อน ขึ้นอยู่กับ อำเภอบางบัวทอง พอ พอประชากรเพิ่มมากขึ้นก็ได้แยกจากหมู่เจ็ดออกมาก็คือเป็นการเรียงหมู่บ้านใหม่หมู่บ้านผมก็เป็นหมู่ที่สี่หมู่ที่สี่ของตำบลลาดนิยม อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีจนปัจจุบันนี้ ชาวบ้านประชากรของผมก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน เศษนิดๆนะครับ หนึ่งพัน เศษนิดๆในสถานะของ จุดสำคัญจุดสำคัญของหมู่บ้านของผมสถาบันหมู่บ้านของผมก็มีสามสถาบันก็คือสถาบันอ่าก็คือ อ่าวัดมีวัดแล้วก็มีโรงเรียนแล้วก็มีอนามัย ที่อยู่ในหมู่สี่หมู่ของผมที่ดูแลอยู่นะครับ อ่าปัญหาของหมู่บ้านผมก็คือเป็นบ้านเป็นเป็นบ้านภาคพื้นเกษตรอยู่แล้วก็คือการทำมาหากินก็ อ่าไม่ว่าจะเป็น อาชีพรายได้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากภาคพื้นเกษตร ปัญหาที่เกิดขึ้นมาก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งที่เป็นหลักๆเลยก็คือว่าอ่าเราทำอะไรเนี่ยต้องการความเร่งด่วนให้มันได้เงินเยอะๆได้เงินขึ้นมาเพื่อจะมาใช้จ่ายในครอบครัวและทีนี้การต้นทุนมันสูงต้นทุนมันสูง ก็เลยมานั่งคิดกันว่าเอยังไงกันดีมีการประชุมหมู่บ้านทุกครั้งทุก ทุกครั้งทุกทุกเดือนมีการประชุมหมู่บ้านพอประชุมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี อ่าก็เลยปรึกษากับหน่วยงานเรียกปรึกษามีการประชุมกับหน่วยงานทางราชการไม่ว่าจะเป็น ทางกศนไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชุมชนหรือ อของ ฝ่ายปกครองของอำเภอที่ดูแลหมู่บ้านเราอยู่เนี่ย ก็ มีการประชุมและมีการตกลงเป็นข้อตกลงกับชาวบ้านในหมู่บ้านว่าเออเอาอย่างนี้ไหมถ้าเกิดเรารวมตัวกันได้เนี่ยหน่วยงานพวกนี้เขาจะมาดูแลช่วย ในการพัฒนาอะไรต่างๆเกี่ยวกับผลผลิตแล้วก็ลดรายลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้กับตรงเนี้ย ก็เลยตกลงเป็นกลุ่มขึ้นมา ก็เป็นการ มีการเรียนรู้มีการไปดูงานมีการศึกษางานนะจาก จากหน่วยงานต่างๆที่มีงบประมาณให้ แล้วก็กลับมาประชุมแล้วก็มาเริ่มตั้งเริ่มทำเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาก็คือเริ่มเริ่มเป็นรูปธรรมขึ้นมาก็เริ่มทำปุ๋ยเริ่มจาก นำเศษวัสดุที่มีเหลือใช้จากในบ้าน จากในหมู่บ้านจากในครัวเรือน เริ่มมาทำปุ๋ยหมักเริ่มมาทำน้ำหมัก แล้วก็มีการขยายต่อไปทางด้านโรงเรียนทางวัด เอาอาหารที่เหลือจากวัดมาอาหารจากที่เหลือจากโรงเรียนมาแล้วก็เอามาร่วมกันทำพอทำเสร็จแล้วก็แจกจ่ายกันไปใช้ก็เริ่มได้ผลขึ้นมา จากรายได้ที่ยังไม่ค่อยมีก็ยังก็ดีขึ้นแล้วเริ่มเริ่มมีการ ค่าใช้จ่ายก็ลดน้อยลงรายได้ก็จะเริ่มขึ้นจากที่ว่าเออพอเริ่มทำขึ้นมาพอเราเริ่มได้ได้ เราเริ่มทำมาประมาณระยะหนึ่ง ก็คือ เห็นเป็นรูปธรรมเมื่อชาวบ้านเห็นเป็นรูปธรรมจริงการรวมตัวก็ จะมีความสามัคคีก็จะเกิดขึ้นมาแล้วก็ความรวมตัวการรวมตัวเนี่ยการรวมตัวมาทำตรงเนี้ยก็มาเริ่มจากโรงเรียนก่อนมาเริ่มจากวัดทำที่วัดมาเริ่มทำที่โรงเรียนให้เด็กเห็น แล้วก็ มันก็มันก็ทำให้แบบ ชุมชนเริ่มมีความสามัคคี อ่าหนึ่งเดือนเราอาจจะนัดกันหรือเดือนหรือสองเดือนถ้าเกิดว่าเอออย่างนี้มาทำปุ๋ยหมักสักกองนึงแล้วก็แจกจ่ายกันไปใช้ในวัดใช้ในโรงเรียนใช้ในอนามัย มันก็ทำให้ในชุมชนของเราเนี่ยเกิดความสามัคคีเพิ่มขึ้น
ดิฉันเป็นคณะกรรมการของหมู่บ้านของลากค้อนหมู่สี่ตำบลราษฎร์นิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็ได้เข้ามาร่วมประชาคมหมู่บ้าน วางแผนหมู่บ้าน แล้วก็ร่วมวางแผนกับทางราชการ วางแผนเกี่ยวกับปัญหาที่เราพบในหมู่บ้านของเราเนี่ย เพราะว่าต้องบอกว่าหมู่บ้านของเรา มีอาชีพทำนา แล้วช่วงที่ระหว่างรอผลรอการเก็บเกี่ยวเนี่ยมันจะมีเวลาว่างทีนี้ทางท่านผู้ใหญ่ก็ได้ประชุมกันว่าในช่วงเนี้ย เราจะทำยังไงที่จะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนของเรา
ดิฉันเป็นสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านคลองลากค้อนที่เป็นตัวแทนกลุ่มขายผลผลิตของหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นดินปุ๋ยหมักชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพหรือต้นกล้าผักสวนครัว ต้นกล้าผักสวนครัวเราก็ผลิตจากกลุ่มเกษตรกรของเราเองที่เรามาขายที่เห็นเห็นเนี่ยค่ะแล้วก็เราก็ได้รวมกลุ่มของเรา ได้ปลูกผักและมีการรวมกลุ่มไปขายเป็นผักปลอดภัยจากสารพิษนะคะตรงนี้แล้วทุกคนที่เป็นสมาชิกของกลุ่มก็จะมีใบรับรองใบ จี อาร์ พี นะคะเพื่อรับรองคุณภาพการปลอดภัยเป็นผักปลอดภัยจากสารพิษ จากการทำบัญชีครัวเรือนนะคะแล้วตอนแรกเราก็คิดว่ารายได้ของเราจะไม่เยอะขนาดนี้ค่ะแต่แต่รายได้ของเราที่เราทำผักปลอดภัยจากสารพิษในชีวิตประจำวันของในกลุ่มของเราเนี่ยนะคะมีรายได้ต่อวันนะเฉลี่ยแล้ววันละ สองพัน กว่าบาทขึ้นไปนะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะกลุ่มสมาชิกของเราเนี่ยก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะพึ่งพาตัวเองได้ในแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
การที่ผมได้ไปเป็นวิทยากรไม่ว่าจะเป็นตำบลของขุนศรีเป็นตำบลของไทรใหญ่เป็นตำบลไทรน้อยก็มีหลายๆที่อยู่ที่ว่าตามหน่วยงานต่างๆให้ผมไปเป็นวิทยากรตรงนั้น ก็ มีการสอนทำ เกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยหมักน้ำหมัก ทำดิน ทำดิน การปรับปรุงดินจากดินที่เสื่อมคุณภาพแล้วก็ สามารถเราจะทำเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีต่างๆแล้วก็เอามา ทำเป็นแปลงปลูก พืชผักสวนครัวที่ปลอดสารพิษ ลดรายจ่ายแล้วก็ถ้าเกิดใครทำเยอะมีแรงทำก็อาจจะเพิ่มรายได้ขึ้นมาในครอบครัวได้ บ้านของเราก็ได้รับรางวัล มากมายหลายอย่าง แต่ รางวัลที่หมู่บ้านเราเนี่ยได้ได้มีความภาคภูมิใจมากก็คือได้รับรางวัลเกี่ยวกับ พัฒนาการเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่พัฒนาเรื่องการเกษตร ตามแนวพระราชดำริของพระองค์ท่าน ต่อเนื่องมา จนได้ประสบความสำเร็จ เป็นที่ประจักษ์ แล้วก็หน่วยงานทางราชการก็ได้ได้ ได้ ได้นำ หมู่บ้านของผมได้เข้า ประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อืมจนหมู่บ้านเราเนี่ยได้ได้รับรางวัลได้รับรางวัลที่ ที่ภาคภูมิใจสำหรับหมู่บ้านของเราได้ได้รับความเมตตาจากพระองค์ท่าน ให้เข้าไปรับรางวัลเป็นเป็นตัวแทนของหมู่บ้านได้เข้าไปรับรางวัลที่ที่วังสวนจิต ก็คือเป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้านของของของเรา
อย่างกรณีที่คณะ ผู้ที่จะมาต้องการมาที่เรียนศูนย์เรียนรู้ของเราเนี่ยถ้ากรณีที่ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่เนี่ยนะคะเราก็มีวิทยากรที่สามารถแนะนำถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ที่สนใจได้หรือต้องการจะไปดูตามบ้านสมาชิกที่มีการทำไข่เค็มมีการทำมะนาวดองหรือว่ามีการทำกล้วยตากเราก็สามารถนำไปไปเยี่ยมชมแล้วก็ไปศึกษาตามบ้านได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราทำเนี่ย กรณีที่มีกิจกรรมที่ทางหน่วยราชการติดต่อมาให้ไปเปิดบูธอย่างเซ็นทรัลเวสเกตหรือเซ็นหรือหรือเซ็นทรัลรามอินทราหรือว่าตามสะพานเฉลิมพระเกียรตินะคะเราก็จะนำผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ตามฤดูกาลไปนำเสนอไปจัดจำหน่าย ตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็ก็เป็นการหมุนเวียนรายได้ให้กับสมาชิกที่ทำผลิตภัณฑ์ตรงนี้ทำให้สมาชิกเหล่านั้นมีรายได้อย่างไข่เค็มเนี่ยเราก็ซื้อไข่จากสมาชิกที่เขาเลี้ยงเป็ด กันอยู่แล้วก็รวบรวมมาแล้วก็มาทำแล้วก็นำไปขายพอเราได้มาปั๊บเราก็ไปจัดสรรปันส่วนตามตามที่เราซื้อมาก็เป็นการสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับสมาชิก แล้วก็ชุมชนในครัวเรือนของเราค่ะ ในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเป็นตัวแทนของคนในชุมชนบ้านคลองลากค้อน ขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนเกี่ยวกับงบประมาณวัสดุอุปกรณ์ ที่ทำให้คนในชุมชนของเรามีรายได้จากการทำอาชีพเสริมทำให้เป็นชุมชนเข้มแข็งและพึ่งพาตัวเองได้ขอขอบพระคุณค่ะ
เข้าใจคนเข้าถึงคนพัฒนาคน
Acting ด้วยนะผู้ใหญ่บอกเข้าใจคน
ยังไงอ่ะเขาทำเป็นยังไงผมไม่เคย
เอาเลยจ้ะ
เข้าใจคนเข้าถึงคน เอา เอาใหม่เริ่มต้นยังไงดีวะ
เอาเลยเริ่ม